ตอนที่ห้า ป่า ฮะ ลูกสาว ลูกสาวจ๋าพ่อมาแล้ว เออผมมีกุญแจ ลูกพ่อ ลูกอยู่ไหน ลูกสาวของพ่อ <laughs>
พ่อ พ่อไปทำอะไรอะไรอีกแล้วใช่ไหม
มไม่ พ่อไม่ได้ทำเลยนะ พ่อจะทำตัวดีๆแล้ว เพราะงั้น ขอโทษที่พ่อมาช้า
อะ ขอบคุณที่มาช่วยนะพี่ชาย
อ่า นายอยู่ตรงนั้นนี่นะใช้ประโยชน์จากฉันได้ดีไหมล่ะ ต้องบอกว่าช่วยซึ่งกันและกันมากกว่านะครับ นี่เจ้าหนูหอก
พ่อคะ
นายใช้หอกเก่งใช้ได้เลยนะ นักเรียน ก็เคยฝึกมาบ้างครับ นี่ รับไปสิมันเป็นของนายแล้ว หอกนี่มันจะช่วยนายได้ เหมือนกับที่นายช่วยฉันในครั้งนี้ ขอบคุณครับ ถ้างั้นที่เหลือก็ฝากจัดการด้วยแล้วกัน ที่นี่อากาศไม่ค่อยจะดี ต่อปอดลูกสาวฉันเท่าไหร่ คงต้องรีบออกไปแล้วล่ะ โอ้ ขอบคุณครับ คุณนักผจญภัย ในที่สุดเราก็ออกไปได้แล้ว ขอบคุณใช่ใช่ขอเป็นคนแรก อ่าอ่ารีบๆออกไปได้แล้ว
คุณนักผจญภัย ช่วยรอสักเดี๋ยวสิ ขอบคุณ ฉันมีเรื่องที่อยากจะถามหน่อย นายน่ะ เป็นไดเพิร์สสินะ ฉันจะมอบภารกิจสุดหายากที่ไม่มีวันเกิดขึ้นได้ง่ายๆ นายจะเอาไหม
ไดเพิร์ส
ใช่ ไดเพิร์ส คำศัพท์ทั่วไปที่ใช้เรียกคนอย่างพวกนายที่มาจากต่างโลก
โอ้
เอาล่ะ ขอแนะนำตัว ฉันเป็นผู้ให้ข้อมูลของอาณาจักรอาคาน่า ขณะที่ฉันกำลังไปส่งจดหมายสำคัญให้กับอัศวินแห่งราชอาณาจักร ฉันก็ถูกจับได้แบบนี้ แต่ว่าฉันก็ดันโชคดีที่มาเจอกับนายเข้า ถ้าไม่รังเกียจช่วยส่งจดหมายนี้ให้ทีได้ไหม
แค่ไปส่งมันก็พอใช่ไหม
ใช่แล้ว เดิมทีป่าเอรินนั้นอันตรายเพราะมีผู้พิทักษ์อยู่ แต่ช่วงหลังๆมานี้ผู้พิทักษ์ได้หายตัวไป มีข่าวลือว่ามีนักผจญภัยที่เป็นไดเพิร์สค่อนข้างจะแข็งแกร่งมาจัดการมัน หากนายข้ามป่าไปจะใช้เวลาประมาณครึ่งวัน แล้วจะรับภารกิจหรือเปล่า
อืม ยังไงก็ต้องไปที่เมืองหลวงอยู่แล้ว ช่วยไม่ได้แหละนะ จะทำก็ได้ อะ quest ส่งจดหมายลับให้กับอัศวิน จดหมายลับที่ผู้ให้ข้อมูลของอาณาจักรต้องส่งด่วนนั้นไม่ได้ส่งอย่างถูกต้อง นี่เป็นข้อมูลที่เร่งด่วนมาก ดังนั้นโปรดส่งให้กับยูจิน อัศวินคนที่เจ็ดของอาณาจักร เนื่องจากจดหมายถูกปิดผนึกด้วยเวทมนต์ หากคุณเปิดจดหมายระหว่างภารกิจ โปรดทราบว่าคุณจะทำภารกิจล้มเหลว รางวัล อี เอ็กซ์ พี potion ระดับ A กล่อง return อุปกรณ์หนึ่งชิ้น ยอมรับปฏิเสธ ระดับความยากค่อนข้างสูง แถมรางวัลก็ดีทีเดียว รอยยิ้มที่จริงใจ อย่างที่คิด ร่างกายของเราเบามาก นี่ก็ถือว่าดีมากทีเดียว แต่การที่อายุน้อยลงก็แอบเขินอยู่เหมือนกัน อย่างไรก็ตาม การใช้หอกความเร็วสำคัญกว่าพลัง ฉันไม่รู้ว่าในเกมมันจะได้ผลไหมอ่า เริ่มหิวซะแล้วสิ
ไคยู
อ้ายแกนี่มันน่า น่ารัก ว้า โอ้ โอ้ หอกนั้นขึ้นอยู่กับผู้ใช้ มันเหมือนกับที่เขาบอกไว้ มันจะเก่งขึ้นตามระดับของฉัน ถ้าพูดตามเทคนิคแล้ว ฉันคงไม่ได้กำลังเลี้ยงหอกอยู่ใช่ไหม สามารถติดตั้งได้ทันที พอลองแบบนี้ก็ยิ่งเหมือนกับเกมไม่มีผิด โอ้ ต่อไปก็อันนี้ สลามเยลลี่ เค้กข้าวรสชาติดี หืม skill หอก โยน อืม ระบบจะสลับกลับไปใช้ อุปกรณ์ก่อนหน้าอีกสินะ งั้นก็มาลองดูกัน สักครั้ง skill จันเซียว ผู้ชายคนนั้นสามารถตัดแท่งเหล็กได้อย่างหมดจด สำหรับฉันยังคงอีกยาวไกลสินะ แต่ก็ดีใจอยู่หรอกที่ไม่ต้องแสดงความสามารถออกไป แน่นอนว่ามันจะไกลสักแค่ไหน เป้าหมายหลักของฉันก็คือการตามหาพ่อให้เจอ แต่ว่าพ่อของฉันไม่รู้ว่าเขาใช้รูปลักษณ์หรือชื่อเล่นแบบไหน และฉันก็ไม่มีทางติดต่อเขาได้ด้วย เขาชอบเล่นตัวละครหญิงมาตลอด ถ้าอย่างนั้นวิธีเดียวที่เขาจะจำเราได้ หากเรายังคิดถึงเขา พ่อของเรา และสไตล์การเล่นของเขา ฉันเองก็เช่นกัน ฉันเองก็ต้องรีบแข็งแกร่งขึ้น พอใช้ได้ ถ้าเป็นไปได้ อย่าเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับอะไรที่อันตราย และก็น่าสงสัยดีกว่า ไม่สิ อย่าไปยุ่งกับคนอื่นเลยจะดีที่สุด ว้าว นายนี่ขยันซะจริงๆนะ